Hello my friend มาดูปลากัน ขี่เข้าคลองขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย สมุทรปราการบ้านเรา มาในคลอง ถึงแล้ว นี่ปากปลาแบบนี้ นี่ลูกปลาสละ พี่นาสวัสดีครับ นี่เหรอพี่นา นี่ปลา อะไรนะพี่ตา พี่นาลืมชื่อ ปลากระหือ
เออ
สุดยอด ปลากระหือ
ที่มันอยู่ในตลาดที่มันเป็นปลากรอบอะเห็นไหม
เหรอ อ๋อเนี่ยเหรอเนี่ยประกอบ
ใช่
ได้มาเยอะเหรอพี่
ได้มา20 โลทำแล้วเหลือ5 โลเอง
โอ้โหหายไปเยอะเหมือนกันนะตัดหัวอย่างเดียวเหรอ
ปลาซิว 20
มันเหมือนปลาซิวป่ะมันคนละอย่างคนละตัวกับปลาซิวใช่ป่ะ
ใช่ใช่ใช่เหมือนกันใช่ ใช่
ดูแป๊บหนึ่งนะพี่นา อัดวิดีโออยู่ เดี๋ยว ไปดูเรือ นี่ไง เรือ ครับนู่นขี่มอไซค์ออกเอ้ยไม่ใช่ขับเรือออกไปหน้าคลองส่วนผมขี่มอไซค์มาจากบ้าน แค่เนี้ย นี่อวน หาปลา เห็นครับพี่